พึงพากันตั้งใจทำรวมใจของตนให้แน่วแน่เพื่อฟังธรรมอันเป็นแนวทางข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ทำไมจึงมาดับทุกข์กันก็เพราะว่าคนเรามันมีทุกข์ แต่คนหากไม่รู้จักทุกบางคนรู้จักทุกขแต่ไม่รู้จักหนทางดับทุกขนี่เป็นปัญหาที่เราจำต้องมาอบรมกันฟังทรรำคําสอนของพระพุทธเจ้าก็โดยเหตุผลดังกล่าวมานั้นคนที่ไม่รู้จักทุกข ก็เพราะเหตุว่ามันมีเหยื่อล่อจิตใจให้พเพลินให้เมาไปในสิ่งที่น่ารักใคร่พอใจทางต่างสิ่งล่อใจอันนั้นแหละทำให้คนเราไม่รู้จักทุกข์ไม่เบื่อต่อความทุกข์ผู้ใดหักห้ามจิตใจของตนได้ไม่หลงไปตามเหยื่อล่อดังกล่าวมานั้น จิตหยุดนิ่งอยู่ในปัจจุบันเมื่อจิตหยุดนิ่งอยู่แล้วมองดูรอบตัวนี่ก็ยอมเห็นได้เลยเหมือนอย่างเรายืนนิ่งอยู่นี่แล้วเรามองดูอะไรต่ออะไรนี่เห็นชัดไปหมดเลยถ้ากำลังวิ่งอยู่นั่นไม่มองอะไรก็ไม่ชัดหรอกเป็นอ,อย่างนั้นนี่ก็เหมือนกันแหละเมื่อจิตใจพุ่งสั้นเลื่อนลอยอยู่นี่ จะไม่รู้แจ้งในความจริงสิ่งต่างๆได้ดังนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนให้คนเรานี่ฝึกจิตที่พุ่งซ่านเลื่อนลอยให้มันสงบให้ตั้งมั่นลงไปเพื่อจะได้รู้แจ้งในสิ่งที่ หลอกลวงจิตใจให้หลงละเมออยู่ในวัฏฏะสงสารอันนี้มานมนานแล้วก็จะได้รู้ว่ากิเลสนั้นมันเป็นมายาเมื่อเมื่อมันรู้แจ้งขึ้นมาแล้วมันจะรู้ว่ากิเลสนั้นเป็นมายาเครื่องหลอกลวงจิตใจนี่ให้หลงทำไมยังว่ามันเป็นมายาเป็นมายาก็ก็อย่างเช่น คนเรานี่ยนะพ่ะย่าไปยกเอาในสิ่งที่ไม่มีมาพูดกันเมื่อมีอัตภาพร่างกายอันนี้มาแล้วก็เมื่อโลกเขาสมมติว่าแม้คนนี้สวยงามอย่างนี้เนี่ยตัวเองก็หลงหลงว่าสวยงามจริงๆอะไรประดับประดาตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมเครื่องทาเครื่องย้อม เครื่องผัดผิวต่างๆเพื่อที่ให้คนเขามองเขาจะได้รักใครเขาจะได้เข้าใกล้ชิดก็จะได้ติดต่อได้สัมพันธ์กันไปนี่แหละเมื่อสัมพันธ์กันไปแล้ววันี่ห้ความทุกข์ที่เกิดจากการสัมพันธ์กันนั่นมันก็ติดตามมา อย่างเช่นผู้ครองเรือนทั้งหลายนี่แหละผู้ที่ครองเรือนมาแล้วนั่นคงจะมองเห็นความทุกข์ของการครองเรือนมาด้วยตนเองทีเดียวแต่ว่าคนส่วนมากมันรู้จักแต่ความทุกข์แต่มันไม่รู้จักทางดับทุกข์เหล่านั้นไม่ทราบว่าจะดับทุกข์เหล่านั้นโดยทางไหนเว้นเสียแต่ผู้ที่ได้สดับ ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละจึงจะรู้หนทางดับทุกเหล่านั้นได้เอาเถิดผู้ครองเรือนก็ได้ครองไปแล้วแต่ว่าอย่าไปครองแต่เรือนพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ให้ครองศีลครองธรรมบ้างครองบุญกุศลอย่างนี้จึงจะ พอได้ดับทุกทางใจได้อยู่บ้างถ้าไปครองแต่เรือนไปมีจิตใจผูกพันอยู่แต่เรือนมันก็หลงสำคัญว่าสิ่งนั่นก็ของเราสิ่งนี้ของเราเมื่อมันสูญหายไปก็เป็นทุกข์เดือดร้อนนั่นแหละครองแต่เรือนไม่ครองสิลครองธรรมมันก็ได้รับความเดือดร้อน ถ้าครองศีลครองธรรมด้วยอย่างนี้เมื่อครองธรรมก็หมายความว่าทําใจให้เป็นกลางวางใจให้เป็นหนึ่งได้อันนี้แหละเรียกว่าครองธรรมพูดสั้นๆ <c oughs> เมื่อเมื่อจะทําใจให้เป็นหนึ่งได้แล้วอย่างนี้มองดูการครองเรือนมองดูทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองอะไรต่ออะไรมันก็จะมองเห็นเป็นของไม่เที่ยงไป ตามกฎธรรมดาของมันเมื่อสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตาเพราะมันบังคับไม่ได้ถ้ามันบังคับได้มันก็เป็นอัตตาเพราะมันบังคับไม่ได้นะ่ะมันจึงรู้จักสูญเสียไปทุกสิ่งทุกอย่างถ้ารู้ชัดตามเป็นจริงอย่างนี้แล้ว อะไรจะเสียหายไปก็ไม่เศร้าโศกเสียใจแม้จะได้อะไรมาก็ไม่ปลื้มใจไม่ดีใจจนเกินขอบเขตเพราะว่ารู้อยู่แล้วสิ่งที่ได้มานะั้นมันไม่เที่ยงไม่ยังยืนอะไรเลยบริโภคไปใช้สอยไปก็สึกหรอไปชำรุดไปสูญหายไปหมูนี่มัน มันก็มีมาอยู่แล้วทุกคนก็ได้ผ่านมาทั้งนั้นเลยผ่านมาแต่ว่าคนเรามันทั้งไม่ได้พิจารณาให้ถึงความจริงเมื่อได้พีารณาให้ถึงความจริงอย่างว่านี้แล้วมันก็ดับทุกขทางใจได้เมื่อใจเป็นกลางอยู่แล้วมันไม่ทุกคนเรานะที่มันทุกข์เพราะใจมันไม่เป็นกลางมันเอียงไปข้างรักบ้าง เอียงไปข้างชังบ้างเอียงไปข้างหลงบ้างเอียงไปข้างกลัวบ้างเนี่ยจิตใจมันลำเอียงอยู่อย่างนี้แล้วมันถึงได้เป็นทุกข์ถ้าผู้ใดปรับปรุงใจตัวเองให้เป็นกลางอยู่ได้แล้วไม่เป็นทุกข์แล้วข้อนี้ผู้ใดทําผู้นั้นก็รู้เองเห็นเองผู้ใดไม่ทําผู้นั้นก็ไม่รู้ต้องทําต้องลงมือทํา พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้คนเราจำเอาคำสอนของพระองค์ไว้เฉยๆเมื่อจำได้แล้วให้ลงมือดัดแปลงกายวาจาใจของตอนให้เป็นไปตามคำสั่งสอนนั้นถ้าตนดัดแปลงกายวาจาใจให้ตรงไปตามคำสอนแล้วก็พยายามรักษาความรู้ความเห็นอันเป็นศีลเป็นธรรมนั้นไว้อย่าให้มันเสื่อม นี่มันก็เป็นขั้นตอนไปอย่างนี้เนี่ยการปฏิบัติ <c oughs> ถ้าว่าปรับปรุงกายวาจาใจเพ็นศิลเป็นธรรมแล้วต่อไปก็ประมาทเสียไม่มันทบทวนไม่มันทำใจให้สงบเช่นนี้นะสักหน่อยก็เสื่อมแล้วความรู้ความเห็นอน,นั้นเมื่อมันเสื่อมจากอานิจจังทุขังอนัตตาม,มันก็เห็นทุกสิ่งอย่างเป็นของเที่ยงเป็น ของมีความสุขเป็นตัวเป็นตนไปแล้ววับนี้นะเมือ่อเมื่อมันพลิกแพงไปแล้วมันก็ต้องเห็นกลงกันข้ามไปเมื่อมันเห็นกลงกันข้ามอย่างนั้นแล้วมันมีแต่ยึดแต่ถือแะ้ววนี้นะเมื่อมันเสียไปสูญหายไปก็เศร้าโศกเสียใจอย่างที่ว่านั่นแหละเมื่อมีใครด่าวา่าตีเตียนดูหมิ่น,ด,นดูแค้นก็เอาโกรธไม่พอใจ มันก็เป็นอย่างนั้นนะอันเรื่องความยึดความถือว่ามีตัวมีตนนะมันก็เป็นอย่างนั้นถ้าหากว่าผู้ใดมาเจริญภาวนาทำใจให้สงบอบรมปัญญาให้เกิดขึ้นแล้วเช่นนี้มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามสภาพความจริงของมันความจริงของมันเป็นอยู่อย่างไร ก็เห็นเป็นตามเป็นจริงอยู่อย่างนั้นไม่เห็นผิดไปจากความเป็นจริงนั้นเช่นนี้แล้วมันก็ไม่เปยนทุกขเป็นโศกอะไรดอกกีดตรงนี้นะมันเป็นทุก์เพราะเหตุว่ามันไม่เห็นไปตามความเป็นจริงนั่นแหะมันเห็นเคลื่อนคลาดจากความจริงของไม่สวยไม่งามอย่างนี้ก็ไปเห็นว่าเป็นของสวยของงามไปอย่างนี้แหละ ก็ของทุกอย่างมันเป็นทุกมันทนได้ยากทนลำบากทนอยู่ไม่ได้ก็ยังไปเห็นว่ามันเป็นสุขสบายอยู่ออนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามใจหวังบังคับไม่ได้เช่นนี้ก็ยังไปงมงายถือว่าเป็นของตนอยู่ออหวังว่าจะปรับปรุงสิ่งเหล่านั้นให้อยู่ในอำนาจของตนให้ได้ อย่างนี้เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วจะให้ไม่ให้เป็นทุกข์อย่างไรแล้วนั่นเองก็เพราะมันไม่เป็นไปตามใจหวังอะ่ะมันถึงได้เป็นทุกข์เดือดร้อนนี่แะดังนั้นอะ่ะ <c oughs> เมื่อความรู้ความเห็นตามเป็นจริงเกิดขึ้นแล้วก็ต้องพยายามทบทวนเสมอแหละให้ความรู้ความเห็นนั้นมันปรากฏ สม่ำเสมออยู่ในจิตใจนั่นนะอย่าให้มันเสื่อมความรู้ความเห็นน,นั้นนะต้องกรวดกาอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนก็มีสติสัมปชัญญะกำหนดรู้ใจในใจอยู่เสมอรู้ใจในใจว่าใจนั้นไม่ยึดถืออะไรว่าเป็นของตัวของตน ใจนั้นปกติรู้ปกติเห็นตามสาภาพความเป็นจริงอยู่อย่างนั้นทีนี้ความรู้ความเห็นอย่างนี้นะเมื่อเห็นอย่างนี้แล้วไม่ใช่ว่ามันจะหลุดพ้นไปทีเดียวเลยไม่ใช่ว่ากิเลสมันจะหมดสิ้นไปทีเดียวหาไม่ได้แต่มันมันเห็นถูกทางเท่านั้นแหละ ทีน,นี้การที่กิเลสมันจะหมดไปก็เพราะเราเพียรพยายามเจริญความรู้ความเห็นอันนี้ให้มากขึ้นไปเรื่อยๆจเจริญให้ยิ่งขึ้นไปไม่ให้ถอยหลังไม่ให้เสื่มอมเมื่อความรู้ความเห็นนี่มันยิ่งขึ้นไปเท่าไหร่มันก็มีกําลังกล้าขึ้นไปเท่านั้นเมื่อมันมีกําลังกล้าแล้วมันก็สามารถผแผดเผากิเลส สัหาสารพัดความชั่วร้ายต่างๆอันมีอยู่ในใจนี้ให้เหือดแห้งไปได้ออนี่แหละท่านเรียกว่าตปะธรรมตปะธรรมแปลว่าทำเครื่องเผากิเลสในกองทุกข์ให้เรารออ้อนตปะธรรมอันนี้ต้องบำเพ็ญให้มันมากๆต้องทำบ่อยๆ ทำใจนี้ให้เข้มแข็งเด็ดขาดลงไปให้ได้ละนั่นแหละฉันจึงเรียกว่าตปะธรรมไม่ใช่ว่าความเด็ดเดียวความเข้มแข็งอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ในจิตไม่ใช่ก็จิตดวงเดียวนี้แหละเข้มแข็งจิตดวงนี้เด็ดขาดอะไรต่ออะไรก็ดีอย่าไปเข้าใจอย่างอื่นเราะนั้น ผู้ใดอบรมจิตของตนให้เข้มแข็งได้ก็รู้รู้ว่าจิตใจตนเข้มแข็งรู้อย่างไรรู้ได้อย่างไรอ่ะรู้ได้ในเวลาที่ความชั่วร้ายต่างๆกระทบกระทั่งเข้ามาความไม่ดีต่างๆความวิบัติต่างๆกระทบกระทั่งมาแล้วไม่หวั่นไหว รู้เท่าทันได้จิตใจไม่วันไว้ไปด้วยความรักความชังความโศกเศร้าเสียใจความคับแค้นใจต่างๆหมดนี้นะเรียวว่าใจไม่วันไหวต่อกิเลสเหล่านี้แหละท่านเชียงเรียกว่าอโศกลังเป็นผู้ไม่มีความโศกนั่นเนี่ยเมื่อไม่วันไหวแล้วมันก็ไม่โศกเศร้าเสียใจกับอะไรแหละ วิระยังเขมังเป็นผู้มีความสวัสดีกเกษมสารจากกิเลสดังธุรีหมายคมว่าจิตใจนั่นปราศจากกิเลสดังธุรีที่ปลิวมาถูกต้องตามร่างกายสังขารมนีบรรดาธุรีฝุ่นละองต่างๆมนีกระทบมานี่มันก็ไม่ตื่นเต้นอะไรอันร่างกายนี่ก็ดีเพราะว่าของละเอียด อันนี้ชั้นใดกิเลสอันละเอียดที่สุดนั่นก็กระทบจิตของผู้รู้แจ้งอย่างว่านั้นให้วันไว้ไปไม่ได้เลยย่อมปราศจากกิเลสรบก,กวนใจดังธุรีอันจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติธรรมก็ทุกคนคงจะรู้ดี ว่าก็เพื่อชำลอกกิเลสเหล่านี้และออกจากดวงกิจนี้ให้ได้ไม่ได้มดก็ให้ได้มากพอสมควรเ,ออเดี๋ยวว่าพยายามเอาละกิเลสนี้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็ขอให้พากันตั้งใจลงอย่างนี้ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสหัก็ขอให้ตั้งใจเหมือนกันแหละ อย่าไปเข้าใจว่าอื้เราเป็นครือขัดแล้วจะมาให้เพียรละกิเลสมาประรมเหล่านี้ออกจากกิตใจเหมือนกับน,นักบวชจะไปทําได้อย่างไรเพราะว่ามันยังนอนแช่อยู่ในกิเลสเหมือนอย่างปลามันแช่อยู่ในน้ําบางคนก็อาจจะคิดไปอย่างนั้นหรือพูดไปอย่างนั้นก็ได้ริงโยผู้ครองเรือนเนี่ยว่าเป็นผู้ อยู่ใกล้ชิดกับกิเลสตัณหาจริงๆแหละเรียกว่าแช่อยู่ในกิเลสตัณหาเหมือนอย่างปลาแช่อยู่ในน้ําก็จริงอยู่หรอกแต่ว่าก็ทําให้เป็นปลาตัวฉลาดบ้างอย่าไปหลงเหยื่อล่อที่เขาเอาเกี่ยวเบ็ดแล้วหย่อนลงไปในน้ําต้องพิจารณาให้เห็นภัยอันตรายของชีวิตปลาที่ฉลาดก่อนมันจะงับเอาเยื่อ อันใดมันจะงต้องพิจารณาให้ละเอียดซะก่อนเมื่อเห็นว่ามันปลอดภัยแล้วมันก็จึงงับเอาอาหารนั่นมากินถ้าตัวใดที่เห็นแก่ปากแก่ท้องเห็นแก่ความหิวอดทนความหิวไม่ได้พอเห็นเหยื่อเข้าท่านไม่พิจารณาหน้าหลังก็งับเอาไปกินเลยเนี่เบ็ดมันก็เกาะปากเอาไว้ท่านก็ต้องเป็นอาหารของมนุษย์ไป อันจิตใจของคนเราก็เป็นอย่างนั้นแหละบุคคลผู้ที่ไม่ได้ฝึกใจให้สงบให้ตั้งมั่นแล้วส่วนมากทำอะไรมกักจะวู่วามไปเลยเพราะว่าใจมันด่วนใจมันเลื่อนลอยเมื่อใจเลื่อนลอยแล้วการทำอะไรพูดอะไรก็ไม่ไม่ค่อยสม่ำเสมอแล้วไม่ค่อยละเอียดแล้วอ ทำอะไรก็วู้วามไปแหละพูดอะไรก็ไม่ได้ระวังหน้าระวังหลังไม่นึก,กว่าคำพูดของตนมันจะไปเสียบแทงผู้อื่นให้เจ็บให้ปวดอย่างไรไม่คำนึงดังโบราณท่านกล่าวไว้ว่าลูกเอ๋ยอย่าไปกินสมบากสมอยากอย่าปากสมเครียดไม่ทำตามคำโบราณที่ท่านสั่งสอน ก็ย่อมเกิดโอดภัยขึ้นมาภัยเกิดจากปากเกิดจากคำพูดมันก็ย้อนมาถึงตัวเองตัวเองก็ได้รับความเดือดร้อนในภายหลังนี่เราต้องระมัดระวังธรรมดาผู้มีใจตั้งมั่นแล้วมันย่อมระวังความประพฤติท,ทางกายทางวาจาให้สม่ำเสมอมันย่อมรู้ว่า ทำอย่างนี้พูดอย่างนี้มันผิดมันรู้รู้แล้วมันไม่ทำไม่พูดรู้ว่าทำอย่างนี้มันถูกต้องพูดอย่างนี้มันเป็นประโยชน์ก็ทำไปตามที่รู้ที่เห็นว่ามันเป็นประโยชน์นั้นนี่ธรรมดาผู้มีใจตั้งมั่นลงไปแล้วไม่ค่อยผิดพลาดทำอะไรพูดอะไรนะ่ะเมื่อเป็นเช่นนี้จิตใจก็ไม่ได้รับความเดือดร้อนเพราะการทำการพูด อันผิดพลาดนั้นเลยใจก็เป็นปกติอยู่ได้เมื่อใจเป็นปกติตั้งมั่นอยู่ได้แล้วอะไรกระทบกระทั่งเข้ามามันก็ไม่หวั่นไหวไม่ตื่นเต้นแล้วบันี้นี่แหละต้องเป็นการทดสอบด้วยตนเองเรื่องที่ว่าตนเองนั้นมีใจตั้งมั่นต่อสินธรรมเพียงใดหรือไม่ตั้งมั่นเพียงใด เช่นนี้นี่เป็นเป็นการทดสอบไปในตัวเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเขาเบียดเบียนเราเขาไม่หวังดีต่อเราเขาไม่เคารพนับถือเราไม่ควรวิตกอย่างนั้นถ้าหาว่าถูกนินทาว่าร้ายถูกกระทบกระทั่งมาเออดีแล้วจะได้ทดลองกำลังปัญญากำลังใจว่าหนักแน่นเพียงไหน เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ละความชั่วอย่างนี้ไอ้ความชั่วที่ตัวคิดขึ้นมาเองก็สอนให้ละแล้วความชั่วผู้อื่นหยิบยื่นมาให้ตนตนก็ละไม่ถือมั่นเอาไว้นี่นะคําว่าสอนให้ละความชั่วไม่ใช่ละแต่ความชั่วที่ตัวคิดขึ้นอย่างเดียวนะความชั่วผู้อื่นที่หยิบยื่นมาให้ก็ไม่เอาไม่รับเอาไว้ในใจ ทำได้อย่างนี้มันก็สบายใจไม่ใช่เหรอลองคิดดูให้ดีสบายใจแล้วอืมบางคนก็จะคิดว่าอยู่กับคนหมู่นี้ไม่สบายเลยมีแต่รบก,กวนกันมีแต่เรื่องยุ่งยากถ้าไปอยู่กับหมู่นั้นเห็นจะสบายดีเอาคันไปอยู่กับหมู่นั้นแล้ววะนี้ หดมีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งมาอเอหมู่นี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะไม่ไหวลรอกเราในที่สุดคนพู้นั้นไม่มีที่อยู่เลยในโลกอันนี้<ม>นี่แหละคนใจไม่ตั้งมั่นขาดปัญญาอยู่ที่ไหนก็เดือดร้อนต้องสังเกตดูอันนั้นไม่ใช่นักต่อสู้อันนั้นนะนเป็นนักขี้ขลาด ยอมแพ้ต่ออำนาจของกิเลสและความชั่วต่างๆนั่นไม่ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์พึงเข้าใจกันทางพ้นทุกข์กนั่นคือเรามาฝึก,กจิตใจให้มันสงบให้มันตั้งมั่นลงไปต่อกุศลคุณงามความดีและเมื่อเวลามีเรื่องชั่วร้ายอะไรกระทบกระทั่งเข้ามาแล้วก็อดกั้นทนทานไม่วันไว้ไปตาม ต่อจากนั้นก็ใช้ปัญญาพิจารณาเรื่องที่กระทบกระทั่งมานั้นให้มันเห็นแจ้งชัดว่าเรื่องเช่นนี้นะไม่ควรยึดถือเอาไว้ให้มันเห็นอย่างนั้นเลยข้อเรื่องชั่วร้ายไปยึดถือ,อไว้ทำไมอะ่ะถ้าไปยึดถือเอาไว้ก็มีแต่จะเผารนจิตใจนี้ให้เป็นทุกข์เดือดร้อนไปเท่านั้นเองในอย่างนี้เราจึงเรียกว่าเป็นผู้ อันนี้เรียกว่าเป็นผู้ฝึกตนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าให้พึ่งพากันเข้าใจจะไปทำใจให้อ่อนแอเลื่อนลอยไปอยู่อย่างนั้นใครว่าดีก็ยินดีไปตามใครว่าร้ายก็ยินร้ายไปตามเสียใจไปตามทำอะไรผิดหวังลงก็เสียใจเศร้าโศก อย่างนี้ไม่แล้วไม่ใช่หนทางแล้วไม่ใช่หนทางที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนเลยยกตัวอย่างเช่นพระองค์เสด็จเข้าไปประทับอยู่เมืองโกสัมพีบังเอิญมเหสีของพระเจ้าอุเทนนั้นรังเกียจพระองค์อยู่แต่ก่อนแล้วพะพระองค์ทรงสแสดงธรรมตำนิรูปกายอันนี้ว่าไม่สวยไม่งาม แต่เขาถือว่าเขามีรูปสวยรูปงามมากจึงได้โกรธพระองค์ผูกอาฆาตไว้ในใจพอได้มาเป็นอัคคียสีของพระเจ้าอุเทนในเมืองโกสัมพีแล้วได้โอกาสก็เลยจ้างคนไปตามด่าพระองค์กับพระอานนท์จนพระอานนท์รำคาญน,นะ กราบทูลขอให้พาหนีไปที่อื่นพระองค์ทรงรับสั่งว่าถ้า,าเราหนี้หนีไปที่อื่นล่ะแล้วไปที่อื่นอีกเราจะว่าไงะ่ะเขาก็ด่าอีกอ่นี่แล้วเราก็ไปเรื่อยๆว่าพระอน์ทูลน,นะพระองค์จึงได้ทรงรับสั่งว่านั่นไม่ใช่วิสัยของนักปรา์บัณฑิตธรรมดานักปรา์บัณฑิตนี่ จะต้องไม่วันไหวต่อคำนินทาว่าร้ายต่างๆให้ทำตัวเหมือนอย่างช้างศึกของพระราชาที่อดทนต่อลูกศรที่เขายิงมาแต่ในทิศทั้งสี่ไม่สะทกสะท้านไม่วันไหวไม่นานหรอกเรื่องอย่างว่านี่นะ่ะจะระงับไปภายในวันที่เจ็ด อานน์จงอดทนไปก่อนต่อจากนั้นมาเขาก็ด่าอยู่เพียงแค่เจ็ดวันเท่านั้นแหละใ,ในที่สุดก็ไม่มีคนด่าอีกแล้วเงียบไปหมดเลยเพราะว่าคนเราได้ไปด่าพระองค์นี่พระองค์ก็สั่งสอนเอาพอพระองค์สั่งสอนเขารู้สึกตัวแล้วก็งดด่าไปอย่างนั้นแหละแต่ทีแรกก็รับจ้างเพื่อน ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันเป็นบาปเป็นโทษอยากได้เงินก็ถึงไปดา่ามันนี่อพระาะศาสดาทรงสัสว่าการกล่าวว่าจาหยาบคายอย่างนี้มันเป็นบาปเป็นโทษรู้สึกตัวแล้วก็งดเลยไม่ดา่าไม่ว่านี่แหละพระพุทธเจ้าได้ทรงบำเพ็ญมาเป็นตัวอย่างของพุทธบริษัททั้งหลายแล้วดังนั้น พุทธบริษัททั้งหลายควรพากันพยายามประพฤติปฏิบัติไปตามปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญมาและพระสาวกทั้งหลายพุทธบริษัทแต่ครั้งพุทธการนุ่นท่านบำเพ็ญเป็นตัวอย่างมาแล้วมากมายถ้าจะหยิบยกเอาเรื่องราวของท่านเหล่าน,นั้นมาแสดงในที่นี้ก็รู้สึกว่ามันมากเกินประมาณ หยิบยกเอามาเพียงเป็นบางเรื่องนี่ก็พอเป็นอุทาหรณ์พอเป็นคติเครื่องเตือนใจได้แล้วนี่นะไม่ไม่ใช่เป็นธรรมคุณธรรมต่ำๆนาะคิดดูให้ดีบุคคลผู้มีใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อคำสรรเสริญนินทาว่าร้ายต่างๆหมดนี้นะออท่านว่าเป็นบุคคลผู้มีกิเลสน้อยเบาบางมาก จึงได้มีใจตั้งมั่นไม่วันไหวต่อโรคกะระทำดังกล่าวมานั้นเรียกว่าเป็นผู้มองเห็นสภาวะสังขารทั้งหลายคือสภาพที่ถูกปรุงแต่งขึ้นเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นต้นไม้ใบหญ้าเป็นภูเขาโลกกเป็นแม่น้ำลำทานอะไรต่ออะไรหมดนี่นะ,ะมันก็กเป็นอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ของใคร มันเกิดมาแล้วมันก็แปร่พวนแตกดับไปอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ของใครไม่มีใครเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงเป็นได้เพียงว่าสัตว์โลกท่าหไหยมาอาศัยสภาวธทาตสภาวธ,ธรร,รมเหล่านี้อยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นแล้วก็จากไปอันผู้มีปัญญาท่านก็มาอาศัยโลกธาตุอันนี้เพื่อสร้างบุญบาร,รมีให้แก่กล้าไปทุกชาติทุกภพไป ทีนี้เมื่อท่านสร้างบารมีเต็มบริบูรณ์แล้วท่านก็สามารถละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปกระดับขันเข้าสู่พระนิพพานไปก็ไม่ต้องมายุ่งยากลำบากอยู่กับโลกอันนี้ต่อไปอีกผู้ดใดมัวเมาประมาทไม่เข้าหาสมาคมนักปราชญ์บัณฑิตไม่ฟังคำสอนของพระเเจ้าผู้นั้นก็หลงโลกหลงสงสารอันนี้อยู่ หลงสมมุติหลงบัญญัติของโลกอันนี้อยู่แล้วก็คล้องอยู่ในโลกนี้สเสวยสุขบ้างสเสวยทุกข์บ้างปนเปนกันไปในสงสารบางทีก็สเสวยทุกข์มากกว่าความสุขบางทีก็สเสวยความสุขมากกว่าความทุกข์ไปอยู่อย่างนี้ถ้าหาไม่ได้พบพระพุทธเจ้าไม่ได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าตราบใดแล้วก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย จะได้เสวยทุกทนทรมานไปในสงสารดังกล่าวมานี้ดังนั้นแหละผู้ใดได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้าได้รู้แนวทางปฏิบัติดังแสดงให้ฟังมานี้แล้วลงมือปฏิบัติตามได้เชื่อว่าเป็นผู้มีลาบอันประเสริฐควรพากันรักษาลาบอันนี้ไว้ให้มั่นคงต่อไปดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้